เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับมา ตอนนี้เราก็อยู่กับ patch ใหม่นะทุกคนซึ่งมันก็ อัปเดตมาใหม่นะ เราก็เพิ่งอัปเดตมาสดๆเลย มา ตอนนี้ผมก็เข้ามาเป็นในเซิร์ฟใหม่นะทุกคนก็ เป็นเซิร์ฟมาตรฐานนะซึ่งบอกเลยครับว่า ฟาร์มยากแน่นอนครับดูดิโอ้โห ตอนนี้มันก็ไม่มีแบบว่าการอัพเลเวลเลยนะ ซึ่งถ้าเราขึ้นเลเวล2เนี่ยปกติมันก็จะได้เป็นของแล้วก็พอเวล3จะได้เป็นปืนนะแต่ว่าอันนี้มันคือไม่มีเลยครับโอ้โห ก็ถ้ามันอัพเวลเนี่ยมันก็ได้แค่เพิ่มแบบเหมือนแบบเพิ่มเลือดนะทุกคน มา บอกเลยครับว่า มันแน่ครับรอบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าวันนี้ผมก็จะได้จับปืนไหมนะ เอาไปครับ เดี๋ยวผมก็ต้องไปทำ quest มันก่อนนะ quest สร้างบ้านครับมันก็ จะได้เป็นปืนลูกโม่นะ ไป ตัดไม้ไปครับ5ต้น โอ้โห บอกเลยครับว่าถ้ามันเล่นมาแรกๆนี่คืองงเลยครับ ผมก็ยังไม่ได้ไปลองนะเซิร์ฟอื่นเนี่ยก็มาเล่นเลยครับ สร้างไปเลยครับทุกคนก็ตรงนี้เลยนะ เมื่อกี้เหมือนกับมีคนยิงปืนลูกโม่แถวนี้ด้วยว่ะเดี๋ยวเราก็ ต้อง craft ให้ไวนะแล้วก็จะได้ไปสู้กับมันครับ นี่ quest สร้างบ้านครับยังมีเหมือนเคย วางไปเลยครับ มันก็เหมือนเดิมนะ quest ที่มันสร้างบ้านน่ะ โอ้ดีครับที่มันยังอยู่นะมันก็ จะง่ายขึ้นไงเราก็จะได้เตียงได้บ้านแบบนี้ครับ คือถ้ามันเอาออกนี่คือจบเลยนะ โอเคแล้วก็ตั้งรหัสไปมั่วๆไปก่อนครับ ตอนนี้เราก็ได้ปืนลูกโม่มาเรียบร้อยเลยครับทุกคนเดี๋ยวเราก็ จะไปฟาร์มถังแล้วก็หายิงคนเลยนะนี่ได้ปืนทั้งที อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับว่า ปืนกลมือเนี่ยมันก็ต้องทำยังไงถึงจะได้นะ หรือว่ามันจะ drop เป็นสูตรให้เราอะทุกคน นี่ ถ้ามัน drop เป็นสูตรเลยก็ดีครับแล้วก็ไม่ต้องไปเรียนนะ ก็ถ้าเจอในกล่องนี่ก็ต้องไปเรียนครับทุกคน มาเอาเป็นว่าที่ผมก็ขอฟาร์มก่อนแล้วกันครับตอนนี้ก็ยังไปไม่ถูกเลยนะโอ้โห ครั้งแรกครับตั้งแต่มันอัปเดตเข้ามานะ ผมก็ไม่เคยไปจับไงในเซิร์ฟจีนอ่ะก็เรามันอัปเดตทีเดียวครับ มาฟาร์มไปครับทุกคน เฮ้ย นั่นมันยังไม่เห็นผมครับมา ฟับ เฮ้ย อะไรของมันวะ โอ้ย เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ ฟันคนได้ นี่ แล้วก็ข้างหน้าเหมือนกับจะมีอีกคนหนึ่งครับ มา มันเข้าข้างในเลยครับทุกคนไม่รู้ว่า มันมีปืนเปล่านะ ผมก็จะย่องไปครับ หวังว่า มันยังไม่เห็นผมนะ ไหนแล้ววะ เสียงเท้ามาแล้วครับ เดี๋ยวผมก็จะย่องไปแล้วก็ไปทุบนะนี่ไงครับ มันน่าจะไปย่อยของนะ ตามไปเลย เฮ้ย ปั๊บอุ้ยร่วงโอ้โห ผมนึกว่ามันจะไปย่อยของนะที่ไหนได้เหมือนกับ มันจะไปทุบซอมบี้ว่ะทุกคนโอ้โห นี่ ได้สปริงมาด้วยนะ มาเดี๋ยวผมก็ ย่อยของแล้วกันครับนี่พวกโต๊ะผมก็ไม่ได้ใช้นะ ตอนนี้ผมว่าผมก็ต้องรีบหาปืนครับไม่งั้นคือฟาร์มไม่เกิดแน่นอนนะปกติถ้าผมเล่นด้วยเซิร์ฟมาตรฐานเนี่ยพอเลเวล3ก็ ไปไล่หายิงคนนะแต่ว่าอันนี้คือมันไม่มีปืนให้ไงผมก็ ต้องเดินฟาร์มเองเลยครับ โอ้โห โอ้โห ซอมบี้ดูดิ ตอนนี้มันก็ขยับทั้งตัวเลยครับทุกคน นี่โคตรน่ากลัวเลย เดี๋ยวเราก็รอของที่ผมย่อยครับทุกคนแล้วก็ไปหาตีกล่องนะนี่ผมว่ามันจะ drop เป็นปืนกลมือไง โคตรอยากได้ปืนเลยครับเห็นคนอื่นเขายิงนะอยากลองไง รอไปครับ มานี่ผมก็จะไปสู้กับหมีครับทุกคนนี่มันมีถ้ำหมีไง คือในถ้ำมันก็จะมีกล่องด้วยนะ ตอนนี้ผมก็ต้องล่ากล่องนะเพราะว่า อยากหาปืนครับมันก็มีโอกาส drop นะกลมือในกล่องอะ่ะ มันจะเป็นกล่องไม้กล่องใหญ่ๆนะทุกคน แล้วก็หาไปนะ มาสู้กับหมีครับ เฮ้ย มันบั๊กอ่ะ เอ้า โอ้โหหมีมันหนีครับทุกคน โอ้ยเฮ้ย ได้การ์ดเขียวมา อะไรของมันวะเนี่ยเมื่อกี้ยังมุดดินอยู่เลย ไล่เราเลยครับ กลับบ้านดีกว่านะแต่นี้เราก็ได้การ์ดเขียวก็ถือว่าดีครับแล้วก็อยู่ใกล้ๆเมืองเขียวอย่างเงี้ยก็ แล้วก็ไปเปิดนะเผื่อว่ามันจะมีกล่องแล้วก็ เราจะได้ปืนนี่ ล่าปืนทั้งวันนะครับวันนี้เนี่ย มาเมืองล่างครับจะดูกันครับว่า มันมีคนเปิดยังนะ คนน่าจะเยอะครับโอ้โหไม่เหลือของให้เราฟาร์มเลย โอ้โห อันนี้ก็ของก็กำลังจะ drop นะ ผมว่าผมก็เปิดเลยดีกว่านะ คือถ้าผมรอดิมันก็จะมีคนมาเปิดนะ นี่ เปิดก่อนแล้วกันครับมันก็มีกล่องปืนอยู่ ปั๊บโอ้โหเตาใหญ่ครับทุกคน โอ้โห ไม่มีแล้วเหรอ การ์ดฟ้าก็ไม่มีครับโอ้โห แต่ก็ยังดีนะที่ได้เตาใหญ่นะ ก็ของแรอยู่ มาที่เราก็ ฟาร์มเรื่อยๆเลยครับโอ้โห บอกเลยครับว่า ถ้ามันแบบว่าสุ่ม drop นะคือไม่รู้ว่าผมจะเจอเปล่านะ โคตรยากแน่นอนครับ แล้วก็ต้องหาตีกล่องแบบนี้นะ กล่องข้างล่างก็หายไปเลยครับน่าจะมีคนมาเลยนะ นี่ การ์ดเขียวก็ไม่มีละ น่าจะมีคนมาฟาร์มก่อนเราครับ นี่ไง โอ้โห โอ้ย ปืนโคตรสายเลยครับทุกคน ขนาดที่ผมเล็งตัวเลยนะไม่โดนครับ ยิงโคตรยากเลย โอเคเราก็ได้แร่แล้วก็ได้ของฟาร์มมานิดหน่อยนะ เนี่ยตอนนี้ผมก็อยากลองกลมือครับจะดูว่ามันจะเป็นยังไงนะตอนนี้มันก็เปลี่ยนเหมือนกับวิธียิงด้วยครับกระสุนมันก็จะกระจายแล้วก็แตกข้างนะโอ้โหบอกเลยครับว่ายิงยากขึ้นแน่นอน มา แล้วก็ไปกลั่นน้ำมันครับ ตอนนี้ผมก็เวลจะ3เลยนะทุกคนโอ้โหฟาร์มยังไม่ถึงไหนเลย ฟาร์มยากแน่นอนผมว่า รอไปครับกลั่นน้ำมันนะ เก็บไปเลย อันนี้ผมก็เก็บของในบ้านแคมป์นะทุกคนก็ ผมก็จะไปฟาร์มต่อนะขี้เกียจกลับบ้านครับ บ้านเราก็ไกลด้วยนะอยู่บนเลยครับ เนี่ยอันนี้เราก็ต้องทำแบบนี้ครับคือตอนนี้มันก็สามารถตีได้ครับทุกคน แล้วก็เอาแท่งไม้กับมีดพวกนี้เนี่ยแล้วก็ มันเหมือนกับมันจะทุบบ้านได้นะแล้วก็ถ้าเป็นผนังไม้แบบนี้มันก็ จะพังนะ นี่ก็ทำ2ชั้นไว้เลยครับป้องกันไว้ก่อน ไปนี่เราก็ไป harbor กันต่อนะ ยาวๆไปครับ โอ้โหโคตรมืดเลยครับทุกคน อันนี้เป็นห้องฟ้านะ เฮ้ย โอ้โหเสียดาย มีการ์ดม่วงด้วยครับข้างในนะ แต่ว่าผมไม่มีไงการ์ดฟ้าจะเปิดอะ เสียดายเลย มาไปหาการ์ดฟ้ากันครับ โคตรมืดเลยนะดูดิ โอ้โห กล่องไม่มีนะครับน่าจะมีคนมาเปิดเลยนะ อันนี้ก็ เป็นห้องเขียวครับแล้วก็มีกล่องเดียวข้างในมา เปิดเลยครับ เหมือนกับมันจะมีคนเปิดเลยไงแล้วก็มันยังเหลือกล่อง โอ้โหบอกเลยครับว่าใครมาฟาร์มก่อนเราวะ ไปเมืองไหนก็มีแต่คนฟาร์มนะ ไม่เหลือให้เราฟาร์มเลย โอ้โห กล่องเดียวครับก็การ์ดฟ้าก็ไม่มีนะ มาแล้วก็ไปดีกว่านะทุกคน ไม่รู้ว่าคนมันมาจากไหนกันนะ ไล่ฟาร์มกันหมดเลย โอ้โหของจริงนะพวกนี้เนี่ย ตอนนี้เราก็เจอบ้านดีๆเลยครับ เฮ้ย นั่นไง ข้างในมีคนนอน มา ดูครับ โอ้โห เราก็สามารถโจมตีกับพวกมีดแล้วก็แท่งไม้พวกนี้ได้นะ นี่ทุบไปเลย เรดบ้านแบบง่ายๆนะทุกคน นี่ ป๊าบพังเรียบร้อย โอ้โห เหล็ก300ก็ถือว่าดีเลยนะ แล้วก็แค่มาทุบเองครับ คือถ้าปกติเนี่ย ถ้าเราจะเรดประตูไม้ก็ ถังหนึ่งลูกนะ แล้วก็บวกกับยิงกระสุนเขียวอีกนิดนึงนะ แต่ว่าอันนี้เราทุบเองนะ อ๋อ ถ้าใครว่างนี่ก็ทุบทั้งวันเลยครับ น่าจะรวยนะ ไปหาบ้านพวกนี้เนี่ย ตอนนี้ของผมก็เต็มตัวเลยครับทุกคน ดูดิ นี่อาหารก็ต้องเอาครับ ทิ้งอะไรดีวะเนี่ย โอเค เก็บให้หมดเลย อย่าให้เสีย ทาน โอเค มีเหล็กแล้วก็มีกำมะถันครับ มา เดี๋ยวเราก็กลับบ้านกันก่อนแล้วกันครับ ตอนนี้ผมก็ วิ่งฟาร์มทั้ง map เลยนะ ปืนก็ยังไม่ได้เลยครับ ได้แต่ของพวกของฟาร์มพวกนี้แหละเต็มตัวเลย มา กลับบ้านครับ โคตรไกล เดินไป เฮ้ย โอ้โห มันรู้ตัวว่ะ มา นี่ร่วงไป ดูดิ จากเมื่อกี้ที่ผมเล็งนะ เมื่อกี้ก็เล็งหัวแน่นอนครับ แต่ว่า เฮ้ย โอ้โห นี่ครับ ของที่ผมต้องการ ในที่สุดเราก็ได้กลมือมาเลยครับ โอ้โห ฟาร์มทั้งเมืองครับ ไม่เจอ แต่ว่า มายิงตัวแบบนี้ได้เฉย ของมันน่าจะเปิดได้นะกระสุน10 นัดเนี่ย สวยเลยครับ มา นี่เราก็ ต้องเก็บไว้เรียนเลยครับ เฮ้ย มีคนมาว่ะ ปิดไว้ก่อนนะครับทุกคน
Hi there. Don't shoot.
โอ้โห มาเดี๋ยวผมก็จะลองกลมือครับ คือตอนนี้มันปรับใหม่ไง น่าจะยิงยากขึ้นครับ มา แล้วก็ ครับโต๊ะครับมาก่อนนะไม่ใช่โต๊ะครับดิเป็นโต๊ะเรียนนี่ผมก็จะเรียนกลมือนะ คือถ้าตกไปยังไม่ได้เรียนนี่คือจบเลยนะ อุตส่าห์จะเจอทั้งที เรียนไปเลยโอ้โห450อะไรครับโอ้โห คือถ้าทั่วไปนี่มันก็แค่เลเวล3ก็ได้สูตรเลยนะ อันนี้ก็ต้องเอามาเรียนครับ
Hi there, don't shoot.
ปั๊บได้มาเรียบร้อยมา ครับกันเลยครับทุกคนดูดิตอนนี้เหมือนกับมีคนอยู่หน้าประตูบ้านผมนะก็ น่าจะ2คนครับมา เดี๋ยวผมก็จะลองของสักหน่อยนี่เราได้ปืน มันจะลองของครับ
Want to go scavenging together?
มันอยู่หน้า บ้านนะดูดินี่
Don't hit me. I'm on your side.
Follow me.
ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยวผมก็
Don't hit me. I'm on your side.
ออกไปกันเลยละกันครับนี่ จะลองดู สักหน่อย
Hi there. Don't shoot.
โอเค มาพร้อมเลยครับก็ ปิดไว้ด้วยนะ มา ร่วงไป อ๋อ พวกนี้ไม่มีปืนว่ะเอ้ย นี่มีลุก โอเค โอ้โห ได้ปืนนี่บอกเลยครับว่ามันเลยนะคือสำหรับวันแรกเนี่ยมันก็หาปืนยากครับ บอกเลยครับว่ามันนะถ้าเรามีปืนอะ ไป ตอนนี้ก็น่าจะไปลากคนได้เลยครับ โอ้โห ฟาร์มตั้งนานครับกว่าจะได้จับปืนกลมือนะ เก็บมาให้หมดเลยครับนี่ที่เราได้ปืนนะ3คนเลยเนี่ยมันมาบ้านเรา เฮ้ยผมว่าเราไปเรือดีกว่าครับตอนนี้มันก็ มีเรือเพิ่งมานะเราก็มีปืนแล้วด้วยเนี่ย ต้องไปสักหน่อยเลยครับ มาจัดของก็ไปกันเลยครับทุกคน มาพร้อมเลยครับ นี่ ย่างไก่ไปเลย น่าจะทันนะเรือน่ะ มันก็ ประมาณ 3-4 นาทีเอง ไป วิ่งไปกันเลยครับ เฮ้ย นี่ไม่โผล่ละ ไปเรือครับไม่รู้ว่ามันจะเดือดเปล่า ลองเทสสักหน่อย ยังมีกล่องอยู่เลยครับน่าจะยังไม่มีคนมานะนี่ก็ถือว่าผมไวนะทุกคน โอ้โห โอ้ยสวย กล่องยังไม่มีคนกดเลยครับปั๊บเรากดเลย มาเดี๋ยวเราก็ไปยิงตัวเมื่อกี้ครับ นี่ตัวไก่ ร่วงไป เฮ้ยโอ้โห มันขึ้นแบบไม่มีหน้ากากเลยครับ ของจริงนะ มาที่ผมก็ ไปเปิดกล่องปืนครับ เฮ้ยโอ้โห นี่บอท QB ครับทุกคน โอ้โห เอาเรื่อง มา ปั๊บเฮ้ยได้ปืนกึ่งมาเฉยสวย นี่แต่นี้เราก็ได้ปืนกึ่งมาเลยนะแต่ก็ กระสุน10 นัดน่าจะพอได้อยู่ เฮ้ยโอ้ดีที่ผมไม่ไปนะ บอทมันยิงโคตรแรงเลยครับไม่รู้ว่ามันปรับเปล่า เฮ้ย โอ้โห กดมือ โอ้โหไม่ตายครับทุกคน damage ได้15เองนะเฮ้ย โอ้โหมีเพื่อนเอ้า เฮ้ย โอ้โห จบละ โอ้ยเรียบร้อย โอ้โห นี่ครับมันกดชุบมา2คนเลย เมื่อกี้ผมก็เอาปืนกึ่งเลยนะแต่ว่ายิงได้แค่นัดเดียวเองครับมันก็น่าจะปรับใหม่เลยนะตอนนี้เนี่ยมันกดได้รัวเลยครับทุกคน โอ้โห ชุบมา2คนเลยครับ คือถ้าตัวหนึ่งนี่พอไหวอยู่ จบเลยอุตส่าห์ขึ้นเรือได้ทั้งที มาจัดของใหม่เลยครับ เฮ้ย ตัวเปล่าอะ ไปไหน เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ตกใจหมดเลยนึกว่าตัวเปล่าเลยทุกคนผมก็อุตส่าห์เล่นกับมันนะ เฮ้ยนี่ไงสองกระบอกเลยในตัวมัน นึกว่าตัวเปล่าครับเห็นผมแต่ว่ามันวิ่งผ่านไง นี่ครับ ดีนะที่ผมยิงมันก่อนน่ะ แล้วก็ เหมือนกับมีคนอยู่ในบ้านนะนี่ไง
Don't shoot.
เอ้าตัวเมื่อกี้เลยครับน่าจะเป็น บ้านมันนะ
Hi there, don't shoot.
พันแผลไปครับทุกคน
Hi there, don't shoot.
โอ้ เอาว่ะนึกว่าตัวเปล่า เฮ้ยตัวนี้มีปืน มันหนีว่า หนีทำไมเพื่อน ร่วงเฉยอะไรของมันวะเนี่ย ไม่ใส่เกราะด้วยนะ ผมว่าตอนนี้เราก็ น่าจะได้ปืนเลยครับ นี่หลายกระบอกเลยเนี่ยโอ้ยเฮ้ย มันพาของมาทำไมเยอะแยะวะ เฮ้ยนั่นอีกคนใช่ปะ มีปืนด้วยครับดูดิ มันน่าจะหาผมนะ โอ้โหดูครับยิงไม่โดนเลยเป็นอะไรวะเนี่ย มา ไล่เลยครับ รวงไป คือกระสุนปืนมันกระจายมากเลยครับ โอ้เมื่อกี้ผมก็ เล็งปกติเลยครับแต่ว่าไม่โดนเฉยเลยนะ โอ้ แล้วก็ต้องฝึกการยิงใหม่เลยครับทุกคนมันยิงไม่เหมือนก่อนเลยนะ นี่ลูกโม่ เก็บมาเลยครับ ไปไม่น่าเหลือของเลยนะ ผมว่าเราก็ไปหาทำที่ทำแคมป์ก่อนครับเพราะว่าดูของดิเฮ้ยได้ปืนหลายกระบอกเลย ไปหาที่ทำแคมป์ดีๆครับ ตัวเมื่อกี้อ่ะ เฮ้ยยิงไป ไปไหน โอ้โห
Hi there, don't shoot.
เฮ้ยพวกนี้ก็มาเลยครับ นี่จะเอา เอ๊ะแล้วก็ ต้องค่อยๆยิงครับทุกคนคือถ้ากดรัวนี่มันก็ กระสุนกระจายนะ มันก็จะเปลืองกระสุนครับ โอเคปะ น่าจะหมดละ ข้างหน้ามีคนฟาร์มครับ นี่ ยิงไปเลย เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เรียบร้อย โดนฟันไกลเลยครับทุกคน นี่ไง โอ้โห ผมก็อุตส่าห์เอาลูกโม่ยิงครับ เพราะว่าเห็นไม่มีปืนนะ นี่ครับ เสียคนมือฟรีไปเลย โอ้โห แพทใหม่นะเว้ย ยังเหลือโปรครับ จบเลยนะ โอ้โห เสียเลย เมื่อกี้ผมก็อุตส่าห์เอาลูกโม่ยิงนะ เห็นไม่มีปืนครับ ไม่ เสียดายจัดเลยว่ะ มาก็ตามนี้เลยครับทุกคนสำหรับวันนี้นะเราก็ได้ไปหาฟาร์มเลยก็ไปหายิงคนนะขอบอกเลยครับว่าฟาร์มยากอยู่ครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาเล่นใหม่ครับทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการเล่นสำหรับแพทใหม่วันแรกเลยครับบอกเลยครับว่าก็ยังงงๆนะเพราะว่าผมก็ยังไม่ได้ไปลองเซิร์ฟอื่นเนี่ยก็รอมันอัปเดตทีเดียวก็เล่นตามนี้เลยครับมาก็สำหรับใครที่ชอบคลิปการเล่นแบบนี้หรือว่ายังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ bye bye ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม bye ครับ